ใครเข้ามาแล้วนักเรียนเตรียม ชุดกิจกรรมนะคะที่นักเรียนได้รับแจกไปที่นักเรียนทำส่งครูนะคะ เอาไว้ข้างๆตัวด้วยนะคะเดี๋ยวครูก็จะเฉลยตรงนั้นให้นะคะทบทวนความรู้ให้ อันนี้น่าจะเข้ามาเยอะ ยังเนาะสิบสามคนนะครูเริ่มเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยววันนี้มีต่อกับครูหนิงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคครูขอปิดก่อนนะพอดี เริ่มเลย อันนี้มาทบทวนเนาะครูทบทวนให้เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ของ สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดเนาะ สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะของเราก็จะ เริ่มอันแรกเลยกล้วยไม้กับต้นไม้เป็นแบบไหนคะ ใครรู้ตอบได้นะ กล้วยไม้กับต้นไม้เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ ใครรู้ <laughs> กล้วยไม้กับต้นไม้ใช่แล้วอ่ะอิงอาศัยอ่ะขอโทษขอโทษ
อิงอาศัยปะคะ
ถูกต้องครับ อ่ะอิงอาศัย ต่อไป นกเอี้ยงกับควาย ได้อะไรคะ ได้ประโยชน์ ร่วมกัน
ประโยชน์ร่วมกันค่ะ
อ่าก็คือเป็นบวกบวกเนาะอันนี้บวกบวก อันนี้บวกศูนย์
กับบวก
ต่อไปมดดำกับเพี้ยอ่อนนะคะอันนี้นักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยได้เจอนะคะแต่ตัวอย่างค่ะแต่แต่ถ้านักเรียนอ่านดูคลิปที่อื่นหรือ
ไม่ค่อยคุ้นค่ะ
อ่านศึกษาเพิ่มเติมนะคะมดดำกับเพี้ยอ่อนเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นพึ่งพานะคะเป็นพึ่งพากันคล้ายๆกับไลเคนนะคะซึ่งเพี้ยอ่อนเนี่ยเขาจะอยู่ในลำตัวของมด นะคะช่วยย่อย พวก อาหารที่อยู่ในตัวมดนะคะ ต่อไปสุนัขกระเห็บ เป็นอะไรคะ ปอละ
ปรสิตครับ
อ่าปรสิต
ปรสิต
นะคะอันนี้ก็เป็นบวก
ปรสิตค่ะ
บวกลบนะคะ พึ่งพาเป็นบวกบวก นะคะ ปลวกกับโปรโตซัวเนี่ยโปรโตซัวในลำไส้ปลวกก็เป็นพึ่งพากันนะคะคือแยกกันไม่ได้ โปรโตซัวเนี่ยจะช่วยย่อยพวกไม้พวกอะไรในลำไส้ปลวกนะคะ ต่อไปฉลาม เหาฉลามกับปลาฉลาม จริงๆเขาเขียนผิดนะ ฉลามต้องอันนี้เนาะ
อิงอาศัยค่ะ
เอ่อ อิงอาศัย
อิงอาศัยครับ
อิงอาศัยค่ะ
นะคะ บวกกับศูนย์เนาะ คนกับเหา
อิงอาศัยค่ะ
เออ เอ๊ะ <laughs> คนนะคนกับเหา
ปรสิตครับ
เออปรสิตนะคะ
ปรสิตครับ
สิทธิ์ค่ะ
ปรสิต
ปรสิตค่ะ
อ่า ปรสิต เป็นบวกกับอะไรคะ ลบ ดอกไม้กับผีเสื้อ
ประโยชน์ร่วมกันค่ะ
ได้ประโยชน์ร่วมกันครับ
อ่าได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ บวกบวก
ได้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ
ประโยชน์ร่วม อ่า เก่งมาก อ่ะ ต่อไป อ่ะ อันนี้คือเป็นลักษณะของห่วงโซ่อาหารในสิ่งแวดล้อมนะคะ ในห่วงโซ่อาหารในสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ก็จะประกอบไปด้วยผู้ผลิตกับผู้บริโภคนะคะ
ครับ
ผู้บริโภคก็จะประกอบไปด้วยผู้บริโภคพืชกับผู้บริโภคอะไรคะ พืช ผู้บริโภคสัตว์
สัตว์ค่ะ
และก็ผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์นะคะ ผู้ผลิตเนี่ยครูครูได้สอนไปแล้วในคลิปที่แล้วถ้าใครดูนะคะ
ค่ะ
ที่ครูไม่สามารถพบ
พืช ผู้ผลิตเป็นพืชตลอดค่ะ
ได้ในซูมเนี่ย ผู้ผลิตก็คือพืชทุกชนิดนะคะ เพราะพืชเนี่ยสามารถสร้างอาหารได้เองด้วยกระบวนการอะไรคะ
สังเคราะห์แสงค่ะ
อ่าสังเคราะห์แสงเก่งมาก ทีนี้ผู้พืชนะคะ สิ่งที่กินพืชเป็นอาหารก็จะเรียกว่าผู้บริโภคพืช ส่วนสิ่งมีชีวิตที่กินสัตว์เป็นอาหารก็คือผู้บริโภคสัตว์ เพราะฉะนั้นการกินในสิ่งแวดล้อมเนี่ยดูจากภาพบนนะคะ นักเรียนดูภาพบนก่อน ในสิ่งแวดล้อมนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในแม่น้ำถูกไหมคะ
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมบริเวณแม่น้ำลำธาร ก็จะมีสิ่งชีวิตพวกกบแมลง ดอกบัว นก ปลา งูนะคะ ห่วงโซ่แรกที่เขาเขียนขึ้นมาก็คือพืชน้ำเป็นผู้ผลิต เวลาเราจะเขียนลูกศรห่วงโซ่อาหารเนี่ยห่วงหัวลูกศรจะต้องชี้ไปที่ผู้กิน ขอโทษ <coughs> ชี้ไปทางผู้บริโภคนะคะ เพราะฉะนั้นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งส่วนใหญ่จะเริ่มจากผู้สัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารส่วนใหญ่นะคะ อย่างห่วงโซ่แรกนี้ก็เริ่มจากอะไรคะ แมลง อะไรกินแมลงคะ
กบครับ
อะไรกินกบ
กบค่ะ
กบค่ะ
อะไรกินกบ
งูค่ะ
งูเนาะ
งูค่ะ
งู
เพราะฉะนั้นอันนี้คือผู้บริโภคอันดับหนึ่ง
ครับ งู
อันดับสอง และอันดับที่สาม เพราะฉะนั้น <coughs> เสียงหาย <coughs> เพราะฉะนั้นผู้บริโภคอันดับที่สามเขาเรียกว่าผู้บริโภคอันดับสุดท้ายนะคะ ของห่วงโซ่ ต่อไปมาหัวดูห่วงโซ่ที่สองอันนี้
ค่ะ
อันนี้จะพูดเฉพาะปลาเล็กปลาใหญ่และก็นกนะคะ ปลาเล็ก อันนี้อาจจะไม่ได้เริ่มจากอะไรคะ ปลาเล็กกินพืชได้ไหมคะ
ไม่ได้เริ่มจากพืชค่ะ
อ่าปลาเล็กกินพืช
กินได้ค่ะ
กินได้นี่ เพราะฉะนั้นห่วงโซ่นี้ก็จะไปเกี่ยวข้องกับห่วงโซ่ด้านบนด้วยนะคะ ก็ปลาเล็กปลาใหญ่กินปลาเล็ก นกกินปลาใหญ่ นักเรียนต้องเขียนลูกศรให้ถูกนะคะ บางคนที่ส่งงานครูมาเขียนลูกศรยังไม่ถูกเนาะ ต่อไป อันที่สามปลาเล็กปลาใหญ่ แล้วก็จระเข้เลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มาแยกแตกไปถึงจระเข้เห็นไหมคะ มันจะเกี่ยวเนื่องกัน เพราะฉะนั้นคำว่าห่วงโซ่ก็คือการกินต่อกันเป็นทอดๆถูกไหมคะ แต่ห่วงโซ่หลายๆห่วงโซ่มามีความสัมพันธ์กันแบบเนี้ยโยงเกี่ยวข้องกันเนี่ยเหมือนในสิ่งแวดล้อมเนี้ยค่ะ ในลำธารเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่าอะไร
สายใยอาหารค่ะ
อ่าเก่งมากสายใยอาหารนะคะ สายใยอาหารก็คือการที่ประกอบด้วยห่วงโซ่หลายๆห่วงโซ่เกี่ยวข้องกันนะคะอ่ะทีนี้เรามาเฉลยอันนี้ส่วนใหญ่ตอบถูกค่ะ ตอบถูกทุกคนเลยที่ครูตรวจเนาะที่ส่งมา อันแรกก็เป็นไลเคนเนาะอันนี้นักเรียนเคยเจอของจริงหรือยังคะ เคยไปตามต้นไม้ที่มันอยู่ในป่าชื้นๆอย่างนี้ไหมอันนี้เรียกว่าไลเคน
ก็เคยอยู่ค่ะ
เออนะคะไลเคนเป็นตัวบ่งชี้อากาศดีนะคะ อากาศที่ดีไม่มีมลพิษ ถ้าไปเจอต้นไม้ที่ไหนมีไลเคนขึ้นแสดงว่าตรงนั้นนะอากาศดีมากนะคะอ่ะไลเคนก็คืออะไรคะพึ่งพากันครูไม่เขียนนะครูโยงให้ดูเลย นักเรียนส่วนใหญ่ก็ตอบถูก ต่อไปสิงโตกับม้าลายเป็นอะไรคะ
ล่าเหยื่อครับ
อ่าล่าเหยื่อ
ล่าเหยื่อ
กาฝาก
ภาวะปรสิตค่ะ
ปรสิตค่ะ
ปรสิตค่ะอ่าฉลามกับเหาฉลามเป็นอิงอา
อิงอาศัยค่ะ
ศัย
หายค่ะ
อ่าการได้ประโยชน์ร่วมกันก็คือใครคะผึ้งกับดอกไม้
กับ
ดอกไม้
เออแต่จริงๆแล้วนักเรียนเขียนเนาะอันนี้ครูโยงไปนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาอ่ะต่อไป อันนี้แหละค่ะ ที่ต้องใช้เวลานิดนึง นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องของห่วงโซ่และก็สายใยอาหารนะคะ เวลาพิจารณาห่วงโซ่ หรือสายใยอาหารเนี่ย ให้นักเรียนพิจารณาเริ่มจากผู้อะไรก่อน ผู้ผลิต
ผู้ผลิตค่ะ
อ่าผู้ผลิตนะคะ แล้วเวลาเขียนลูกศรครูเคยพูดแล้ว ลูกศรเนี่ยก็ต้องชี้ไปทางผู้บริโภคนะคะนะคะอ่าทีนี้เวลาเริ่มให้เริ่มจากผู้ผลิตใดผู้ผลิตหนึ่งก่อน
โอก
ทีนี้ครูจะเริ่มจากต้นข้าว เขาถามว่าโซ่อาหารมีทั้งหมดกี่โซ่ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหาทีละโซ่อาหารนะคะ อะไรกินต้นข้าวอันแรกอ่านักเรียนรู้ว่าอะไรกินต้นข้าวเป็นอันดับที่แรกเลย ที่นักเรียนทำมานก
นกค่ะ
อ่าอะไรกินนก
งูค่ะงูค่ะ
งู <coughs> อะไรกินงู
เหยี่ยวค่ะ
ยี่
เหี่ยวค่ะ
เหยี่ยว อันนี้คือห่วงโซ่ที่หนึ่ง
ค่ะ
นะห่วงโซ่ที่หนึ่งครูเขียนกำกับไว้ก่อนห่วงโซ่ที่หนึ่ง ต่อไป เริ่มจากต้นข้าวเหมือนกันไปหานกเหมือนกัน นอกจากงูกินนกนักเรียนคิดว่าอะไรกินนกได้อีกคะ
งูกินกิ้ง
อะไรกินนกได้อีกเอาเอาแค่ตรงนี้ก่อน ต้นข้าวนก
กิ้งก่าค่ะ
ฮะ
กิ้งก่าค่ะ
กิ้งก่า
กิ้งก่ากินนกเหรอ ไม่ได้นะ เหยี่ยวค่ะ
ใช่ค่ะ
เหยี่ยวค่ะ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นต้นข้าวนกเหยี่ยวก็เป็นห่วงโซ่ที่เท่าไหร่ สอง
สองค่ะ
ต่อไป หมดหรือยังคะทางต้นข้าว นอกจากนกกินต้นข้าวฝั่งเนี้ยมีอะไรมาสามารถกินต้นข้าวได้อีก
ไม่มีแล้วค่ะ
ไก่
ใครเปิดไมค์คะเนี่ย
ขอโทษขอโทษ อ่ะปิดไมค์ด้วยลูก ไก่ค่ะ ถูกไหม ไก่กินต้นข้าวและอะไรกินไก่ งู อะไรกินงู เหยี่ยวเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น อะไรคะไก่กินข้าวงูกินไก่เหยี่ยวกินงูก็เป็นห่วงโซ่ที่เท่าไหร่ สาม
อามค่ะ
อ่า พอมาถึงตรงไก่เนี่ยค่ะก็สามารถแยกได้อีกว่านอกจากงูกินไก่อะไรกินไก่ได้อีก เหยี่ยวตามให้ทันนะ เหยี่ยวเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งห่วงโซ่ก็คือต้นข้าวไก่เหยี่ยวเป็นห่วงโซ่ที่ สี่
สี่
อ่าสี่แล้วนะ ต่อไป ฝั่งต้นข้าวหมดหรือยังฝั่งต้นข้าว คิดว่าหมดหรือยัง
พี่ว่าหมดแล้วค่ะ
อ่าต่อไปมาต้นต้นกุหลาบเลย นะคะที่ต้นกุหลาบอะไรกินกินกุหลาบคะอย่างแรกเลยที่เราเคยเห็น หนอนถูกไหม อะไรกินหนอนไก่
ไก่ค่ะ
อะไรกินไก่ งูถูกไหม
เหยี่ยวค่ะ
กลับไปอันเดิมก่อนอะไรกิน
อ่าเหยี่ยว
งูค่ะ
ไก่งูอะไรกินงูเหยี่ยว
งูค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นห่วงโซ่ที่ห้า
เหยี่ยว
ต่อไปอะไรกินไก่นอกจากงูก็คือไปเหยี่ยวเลย ก็คือไปอีกหนึ่งห่วงโซ่ก็คือ กุหลาบหนอนไก่เหยี่ยวเป็นห่วงโซ่ที่เท่าไหร่ หก เห็นไหมคะห่วงโซ่มันจะทับซ้อนกันนะคะนักเรียนต้องค่อยๆพิจารณาดีๆต่อไปนอกจากหนอนกินกุหลาบแล้ว นะคะ มีหนอนที่กินกุหลาบเพียงอย่างเดียวแต่อะไรที่กินหนอนอีกนอกจากไก่
กิ้งก่าค่ะ
เออ กิ้งก่า อะไรกินกิ้งก่า
กิ้งก่า นกด้วย
อ่ะ อะไรกินกิ้งก่าเอาทีละอันก่อน
เหยี่ยว
งูถูกไหมคะ
เหยี่ยว เหยี่ยว
อะไรกินงู
หืม
เหยี่ยว เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นห่วงโซ่ที่เจ็ด
เหยี่ยวค่ะ
นกกินหนอนเนี่ยค่ะ
ต่อไป อ่ะ อีกห่วงโซ่หนึ่ง นกกินอะไรคะ หนอน
หนอนค่ะ
โซ่ที่แปดแล้วนะ อะไรกินนก งู อะไรกินงู
งูค่ะ
งู
เหยี่ยว เพราะฉะนั้น
เหยี่ยวค่ะ
เหยี่ยว
อันนี้เป็นห่วงโซ่ที่แปด เห็นไหมคะ สายใยเริ่มเยอะขึ้นแล้ว ยังไม่หมดค่ะ มาดูตรงกิ้งก่าบ้าง กิ้งก่า นอกจากกุหลาบ อ่ะ หนอนกินกุหลาบ กิ้งก่ากินหนอน อะไรกินกิ้งก่าได้อีก
งูค่ะ
อ่ะ อันนี้เราเอาไปแล้วเนาะ
เหยี่ยวค่ะ
เออ เหยี่ยวนะคะ เหยี่ยว นะคะ เหยี่ยว เพราะฉะนั้นเป็นห่วงโซ่ที่เท่าไหร่คะ ห่วงโซ่ที่เท่าไหร่ละ ตามทันไหมเก้า
เก้าค่ะ
ห่วงโซ่ที่เก้า หมดหรือยัง ดูดีๆ หมดหรือยัง
น่าจะหมดแล้วนะคะครู
อืม อ่ะ กุหลาบหนอนมาอันที่หนึ่งนะคะ อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม ปึ๊บ น่าจะหมดแล้วเนาะ กุหลาบกินหนอน ต้นข้าว ไก่ เจ็ดแปดเก้า อ่า ส่วนอันนี้ที่เป็นอะไรคะ หนอนกินกุหลาบ กิ้งก่ากินหนอน งูกินหนอน เหยี่ยวกินงู อ่า เรายังไม่ได้พูด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอันที่สิบนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นเส้นนี้นะ อันนี้เป็นอันที่สิบนะคะ เพราะฉะนั้นมีทั้งหมดกี่ห่วงโซ่ สิบ
สิบห่วงโซ่
อ่า นักเรียนลองไปหัดทำดูนะ หัดทำดูนะคะ และใครเป็นผู้ผลิตคะ ต้นอะไร
ต้นข้าว
ต้นกุหลาบกับต้น
ค่ะ
ข้าว
ต้นข้าวค่ะ
เอ่อ อะไรเป็นผู้บริโภคบ้างคะ
ต้นกุหลาบกับต้นข้าวค่ะ
ผู้บริโภคก็คือสัตว์ทุกชนิดเลย นักเรียนบางคนเขียนไม่ครบบางบางคนเขียนมาชนิดเดียว
ค่ะ
ก็มีหนอน ไก่ นก กิ้งก่า งู และผู้บริโภคอันดับสุดท้ายของสายใยนี้คือใครคะ
งู
เหยี่ยว
เกี่ยวค่ะ
นะคะ นักเรียนต้องตอบให้ครบแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ จบเนาะลองลองไปหัดทำใหม่นะ ไอ้ห่วงโซ่อะค่ะ ลองเขียนห่วงโซ่ดูใครที่ส่วนใหญ่ทำไม่ถูกเลย บางคนเขียนลูกศรผิดด้วย เขียนกลับหัวนะคะ ลูกศรจะต้องชี้ไปทางผู้บริโภคนะคะ เวลาเขียนห่วงโซ่ อันนี้มีใครสงสัยไหม เรื่องสายใยตรงนี้ ไม่สงสัยค่ะ แต่หนูงง <laughs> ลองหัดนะคะ ลองหัด เอาเท่าที่ทำได้
ค่ะ
แต่ให้รู้ว่าหน้าตาของห่วงโซ่มันเป็นยังไงนะคะ เขียนเรียงไว้ก่อนก็ได้ ใครจะเขียนเรียงไว้ก็ได้ด้านนอกก็ได้ เช่น ต้นข้าว อันที่หนึ่งต้นข้าวไปนก
เก็บไปแล้วค่ะ
ไปงู ไปเหยี่ยว เขียนเป็นเรียงแถวแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ มีวิธีทำหลายอย่างนะคะ อ่ามาถึงอันนี้นะคะ อ่ะ หกจุดหนึ่ง มนุษย์สัตว์และพืชจัดเป็นสิ่งมีชีวิต ใช่หรือไม่ ข้อนี้ใครตอบผิดบ้าง
ใช่ครับ
อ่า ใช่
ใช่ครับ
มนุษย์ มนุษย์ อ่านดีๆนะคะ มนุษย์ไม่มีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม เพราะมนุษย์ใช้สัตว์เป็นอาหาร มนุษย์ไม่มีความสัมพันธ์
ผิด
อันนี้ถูกหรือผิดคะ
ค่ะ ผิดค่ะครับ
ผิดอ่าผิด จริงๆคือมนุษย์มีนะคะ มีความสัมพันธ์
ค่ะมีความสัมพันธ์ต่อสิ่งแวดล้อม
เพราะ เออ หกจุดสาม
ค่ะ
สัตว์มีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม เพราะสัตว์ใช้อากาศ น้ำ เพื่อเจริญเติบโต ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องถูกค่ะ มนุษย์ด้วย
ถูกต้องค่ะ
มนุษย์ก็มี หกจุดสี่ พืชได้รับธาตุอาหารจากดิน เพื่อเจริญเติบโต ดังนั้น พืชจึงไม่มีความสัมพันธ์ ไม่มีความสัมพันธ์ ถูกหรือผิดคะ
ผิดครับ
ผิดเออ ผิด
ผิดค่ะ
ค่ะ ต่อไป หกจุดห้า เป็นไรไปละ หกจุดห้า หกจุดห้าว่าไงนะ
ถูกครับ
มนุษย์สัตว์และพืชมีความสัมพันธ์กันโดยต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันถูกหรือผิดคะ
ถูกค่ะ
ถูกอ่าถูกนะคะ
ถูกค่ะ ค่ะ
เอาครูพิมพ์
ถูกค่ะ
อ่า บางคนถูกหมดเลยทุกข้อนะคะ ก็เก่งมากนะคะ อ่านดีๆ เวลาอ่านอ่านดีๆนะคะ
ถูกทุกข้อค่ะ
ค่ะ เก่งมากนะคะ ไปดูที่ส่งมา ไปดูที่ครูตรวจให้ในไดรฟ์นะคะ ส่วนแบบทดสอบหลังเรียนนักเรียนไม่
ดูแล้วครับ
ไม่ต้องทำส่งมานะ มันมันจะค่อนข้างลำบากในการเก็บคะแนนนะคะ แล้วก็ตรวจให้นักเรียนทำในลิงก์ นักเรียนก็จะรู้คะแนนเลยหลังจากส่งลิงก์นะคะ
ค่ะ
เวลาส่งลิงก์ดูตรวจสอบชื่อตัวเอง
ค่ะ
ห้องเรียน แล้วก็ให้แน่ใจว่ากดส่งมาแล้วนะคะ
ค่ะ อือฮึ
มันจะมีแบบโต้ตอบมาเนาะอ่าแล้วก็อ่าอะไรทำครั้งเดียวพอนะคะครูจะเลือกดูเวลานะครูจะดูเวลาครั้งแรกที่ส่งมานะคะ ใครทำมาสองครั้งสามครั้งครูก็ไม่เอานะ
ค่ะ
ต่อไปครูจะให้เวลาอ่าทำแบบทดสอบ
ค่ะ
กี่วันดี ห้าวันพอเนาะ
ฮะสามวันพอสามวันพอครู
เพื่อนเพื่อนโหดกว่าครูอีกเอาสามวันพอแล้วอ่ะดูแล้วกันครูจะดูความครูจะไม่ใจร้ายจนเกินไปเนาะพอครูคิดว่ามันสมควรแก่เวลาแล้วครูก็จะลบลิงก์ออกเลยนะใครที่ทำไม่ทันครูไม่รับส่งจากหนังสือนะคะ เพราะ
ปล่อยไว้สักอีกอาทิตย์หนึ่งอะครู
เวลา เออเวลารับจากหนังสือเนี่ย มันค่อนข้างลำบากเก็บคะแนนนะคะ การสอนออนไลน์ครูต้องสร้างเอกสารค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ช่วยๆกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะทีนี้
ค่ะ ช่วยได้ก็ช่วยกันค่ะ
เออนะคะ แค่นักเรียนทำงานส่งตั้งใจเรียนก็พอแล้ว ทีนี้หน่วยการเรียนต่อไปนะคะ ก็คือการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ จะมีสองหัวข้อ เดี๋ยวเราจะเจอกันวันพฤหัส ก็คือการลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมกับลักษณะที่คล้ายคลึงของตนเองกับพ่อแม่ อาจจะต้องมีการส่งรูป <laughs> ตัวเองกับผู้ปกครองที่บ้านนะคะ เปรียบเทียบความเหมือนความต่างกันบ้างเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งมีสองตัวชี้วัด ครั้งที่แล้วผ่านไปแล้วสามนะคะ อันนี้สองนะคะ ค่อยๆเก็บไป ก็คืออธิบายลักษณะนักเรียนต้องบอกได้ว่านักเรียนมีลักษณะทางพันธุกรรมอะไรที่เหมือนผู้ปกครอง เช่นเส้น
หน้าครู
เส้นผม หูจมูกปากคอ
หน้าเหมือน
อะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ แล้วก็แสดงความอยากรู้อยากเห็นอันนี้ครูจะไม่เน้นนะคะ เพราะเราไม่ได้เรียนในห้อง ถ้าเรียนในห้อง
ค่ะ
ตัวชี้วัดที่สองเราก็ต้องเน้นนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ถามครูได้นะ อ่ามีคำศัพท์
ค่ะ
คำศัพท์อยู่กี่คำหน่วยนี้ มีสี่คำนะคะ คำแรกอ่านว่า characteristic นะ character ค่ะ character ก็คือลักษณะเนาะ ลักษณะเฉพาะ
Characteristic
บางคนจะมีลักษณะเฉพาะ
ค่ะ
เช่นมีลักยิ้มนะคะ มีลักยิ้ม
Characteristic
มีผมหยิกนะคะ มีจมูกโด่ง พวกนี้ค่ะ เรียกว่า characteristic นะคะ แล้วก็ genetic คำว่า genetic มันก็คือพันธุกรรม พันธุกรรมก็คือเป็นสารพันธุกรรมที่อยู่ในตัวเราตัวนักเรียนเนี่ยค่ะ ซึ่งมาจากพ่อครึ่งหนึ่งแม่ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็
ครับ
heredity heredity นะคะ อ่านยากนิดนึง เป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรม
Heredity
แล้วก็คำว่า parent อาจจะแปลว่าครอบครัวก็ได้ หรือเป็นว่าพ่อแม่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันครั้งหน้า
ค่ะ
มีใครมีอะไรสงสัยไหมคะ?
เหนื่อยไหมเรียนออนไลน์ <laughs> เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยครูสนุกมาก
สนุกมากนะใครชอบบางคนก็ชอบเนาะที่จะไม่ต้องออกมาเผชิญกับโลกภายนอกนะคะแต่บางคนก็ เหงาเนาะไม่เจอเพื่อนเราก็ต้องค่อยๆปรับตัวกันไป แต่สำหรับครูการสอนในห้องเรียนมันดีที่สุดเนาะสำหรับวิทยาศาสตร์เพราะมันต้อง ทั้งปฏิบัติ
ใช่ครูมันต้องทดลองด้วย
ใช่ต้องปฏิบัติต้องเห็นของจริงของปลอมโมเดลหรือ อ่าอย่างสไลด์เนี่ยให้ทางนี้ได้นะคะแต่การมีปฏิสัมพันธ์อย่างเช่นหรือการทำโครงงานอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีโครงงานครูจะเก็บตกไว้ตอนเมื่อเราเจอกันได้ในห้องเรียนแล้วมาทำเก็บทีหลังนะคะพวกการทดลองโครงงานสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยค่ะ ทางนี้มันจะค่อนข้างลำบากในการส่งและดูบางที ก็เข้าใจแหละนะคะผู้ปกครองก็อยากให้นักเรียนมีงานส่งบางทีผู้ปกครองเห็นก็รำคาญตาเนาะทำให้อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้ว นะคะครูอยากได้จากความ เรียกอะไรความสามารถของนักเรียนเองนักเรียนเจอปัญหาอะไรแล้วมาถามกันอย่างนี้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นครูจะเก็บพวกการทดลองรับสิ่งประดิษฐ์ไว้ก่อน
จะดีกว่าเยอะเลยค่ะ
ใช่แต่ นักเรียนก็ติดตามอะไรคะงานที่ครูให้ไว้ได้เนาะ ใน Drive นะคะอย่างเช่นปห้าใน
ค่ะ
Drive
ค่ะ
นะคะครูก็ส่งลิงก์ไว้ตลอดในโน้ตเนาะเนี่ยค่ะห่วงโซ่ครูก็ตรวจให้มีอะไรผิดมีอะไรถูก คลิปต่างๆนะคะนักเรียนไปดูเพิ่มเติมอย่างสายใยอาหารนักเรียนไปดูเพิ่มมันเขียนว่าปหกก็จริงนะคะแต่จริงๆ สายสายใยอาหารเนี่ย
ปห้าค่ะ
เดิมเดิมเขาเป็นหลักสูตรของปหกค่ะแต่พอเปลี่ยนหลักสูตรเมื่อปีที่แล้ว ไม่ใช่ปีที่แล้วสิสองปีที่แล้วนะคะเขาเอามายกให้นักเรียนให้ปห้าเรียนนะคะปหกไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นแต่คลิปนี้มันดีมันมีค่อนข้างเนื้อหาดีครูก็เลยเอามาให้นะคะ ไปติดตามดู
หนูดูแล้วค่ะ
อ่าก็ นะคะอะไรลงลงไว้ก็ย้อนหลังดูนะคะนักเรียนมีความความรู้หมดแหละนะคะช่วยนักเรียนได้เพราะ
ค่ะ
ครูให้นักเรียนได้ไม่เต็มที่ นะคะนักเรียนก็ต้องช่วยเหลือตัวเองปรับตัวรักษาสุขภาพ พยายาม
ค่ะ
ไม่ออกไปข้างนอกมากเนาะตอนนี้ก็น่ากลัวเมื่อวานกี่พันคน ใครดูข่าวว่า ความรู้รอบตัว
นี่ไม่ค่อยได้ดูเลยครู
เนาะไม่อยากดูเนาะ
ทำงานอย่างเดียวเลยครู
เออปั่นงานก็ไม่ทันแล้วครู <laughs>
<laughs>
อ่าเข้าใจนะคะเดี๋ยวครู อ่า งดแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่ง
วันนี้สี่พันกว่าคนนะครู
ใช่ วัคซีนครูก็ยังไม่ได้เลย
ครูคะเมื่อวานห้าพัน
อ่า เดี๋ยวนักเรียนก็ปรับตัวได้เองเนาะ
ปียังไม่ได้ฉีดเหรอคะ
อะไรนะคะ
ปียังไม่ได้ฉีดวัคซีนเหรอคะ
ยังไม่ได้เลยจ้ะคุณครูที่โรงเรียนส่วนใหญ่ได้น้อยมากๆเลย
เห็นครัว
คิวยังไม่ได้เลย
ครัว เห็นครัวบอกว่าครัวได้แล้วค่ะ
อ่าบางคนได้เข็มแรกไปแล้วแต่ ครูปหกก็มีครูปริญญาได้คนเดียวมั้งอ่ะกับครูวอส่วนครูกับอีกสองสามคนก็ยังไม่ได้คิวเลย นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เหมือนกันนะคะรักษาสุขภาพเวลาออกไปข้างนอกกลับมาก็ล้างมือ นะคะล้างมืออะไรให้สะอาดก่อนที่จะหยิบจับอะไรไม่แขะจมูกไม่แขะตาเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ปห้าคุณครูก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนนะคะแล้วก็เพื่อนที่ไม่สามารถเข้ามาได้นักเรียนก็ฝากช่วยๆกันเนาะช่วยๆกันบอกช่วยๆกันทำงานนะคะเขาไม่มีโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็ ถ่ายรูปให้เขาส่งก็ได้นะคะครู
อ่า
ทางไหนที่สามารถติดต่อกันได้ครูยอมหมดแหละนะนะคะแต่ขอขอให้เราสามารถเชื่อมโยงกันได้พอ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีสวัสดีค่ะ บ๊าย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บาย
บ๊ายบาย